เที่ยว
หลังเหนื่อยหลายเติบ
เที่ยวไปเมื่อกันลอยวะ
เหนื่อย เหนื่อยเป็นจำนวนมาก
คลิปนี้ คลิปนึงอะ ไปเที่ยวไทยเป็นยังไงวะ
สวัสดีค่ะ
ซื้อตั๋วด้านนี้ได้เลยค่ะ 20 คน 20 ท่าน เป็น 4,000 บาท เลือกเครื่องดื่มได้ 20 แก้วค่ะ สั่งได้เลยค่ะ
เอาหยังกันแน่
เลือกได้ทุกเมนูเลย
เลือก เอาเลือกเลยบ่นี่ เอามาเลือก มาเลือก
ปั่นหรือเย็นคะ
เอาชานมเด้อ ชาเขียว ชานมเด้อ
เสียสิจักบ่บัดนี้
มีชาไทยค่ะ
แล้วใครเอาเป็นกาแฟก่อน ใครเอ่ย เอากาแฟ กาแฟจักแก้ว ใครเป็นกาแฟเนี่ย
สามเลย
พี่น้ำ พี่น้ำกาแฟ
สี่
กาแฟ กาแฟ แพ้กาแฟ
ห้า หก
เฮ้ย สิเลี้ยงกาแฟพุ่นนะกาแฟ เก้าแล้ว 10 บ่ กาแฟ 10 ลาเต้มีบ่ เอาลาเต้ละจังบ่ปวดหัว
เอาแบบเดียวเหรอนะ
เออ เอามันง่าย เออ
หลายแนวหลายเหรอ
ไม่ได้ จะได้ไม่เหนื่อยเป็นจำนวนมาก
ขายปุ๋ยนะ เขาไม่เสียอย่างเดียว
เสียแล้วเนาะ อย่างอื่นไม่ต้องขาย
ซื้อตัวมันสิได้ไปเที่ยวโลดบ่
ซื้อตัวมันสิได้ไปเที่ยวโลด
ตัวอื่นปะไปก่อน
ของข่อยลาเต้เด้อ ลาเต้บ่ปั่นเด้อ
ลาเต้ ลาเต้ ลาเต้อีกหนึ่งนะคะ
โอ้ ที่คอยมันเกินมาเจ็ด
จะเห็นสีกระมวลอยู่ได้เนาะ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปถามข้างใน มีจุดถ่ายรูปที่ยังหลายๆ อย่าง เข้าไปถ่ายรูปข้างใน
ชาเขียวปั่นอีกหนึ่งนะคะ 11 12 13
ลูกชายข่อยเกือบ ลูกชายลาเกือบเมตร 8 โอ้
<laughs>
ได้ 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 ได้ครับ
นี่ครับ
ได้ครับ บ่ล้ม บ่ล้ม
โอเค ไปเอาเราฝั่งนั้น
นี่ เงินเรียนผมก็มีแหละนี่
อยากเงินได้
ลากมาแล้ว
มันบ่มีปีกบินอยู่แล้ว
ถ้ามันลากมา
ประเทศท่านจะเลื่อน
มันยังอีกสามแก้วเด้อของไผมันได้สั่ง สิเอาอย่างนั้นกิน
เอาตัดสินใจให้เราเนี่ย ตัดสินใจให้แม่เราเนี่ย
เฮาสิกินหยัง
ใจเย็นๆ
เพราะมันมีแต่ว่า
<laughs> จังได้ก็ได้รูปเยอะแยะเลยมื้อนี้ ได้
ได้ อีหยัง
อย่าไปถามมึงผู้ใดอยากขับถามมึง นี่ให้ก็แล้วกันครับ บ่เคยเป็นก็ลองเบิ่งในจังหวัดหนึ่ง <laughs> นี่กับไอ้ตีเพิ่นใช่เลย กับไอ้สตีเพิ่นเบิ่งหั่น
สั่งให้แล้วแม่เป็นชาไทย
รถไฟก็มีรถไฟ รถไฟก็มี
สัมผัสเลย
เพราะว่า
เนี่ยส่วนไอ้สตีจะไปขับสิ่ง
มีแต่แนวอ่ะ
สัมผัสได้รถไปเลยเนาะ
เอาจากชาเขียวปั่นออกมา เปลี่ยนเป็นชามะนาว
นี่ขี่รถไฟ นี่สามล้อแบบนี้ขี่ง่ายสุด มีหลางมันเลยมีหลาง นี่มันนั่งรถไฟ แม่นแล้ว
นี่เดี๋ยวมันบ่ยาก
เฮาต้องไปซื้อบัตรอีกทีหนึ่งติ
ถ้าจะเล่นกิจกรรมค่อยซื้อ
อย่างรถไฟเท่าไหร่
รถไฟโบกี้ละ100 บาทนั่งได้3 ถึง 4 ท่านค่ะถ้าเป็นโบกี้ใหญ่ได้4 ท่านค่ะ
อ๋อสี่ท่าน100 บาท 25เท่ากับ25 บาท
เขาก็เก็บคนละ50
แม่น
กำไรคนน่ะ
บ่สิแถมหัวคนละใบดอก
การแถมก็เอาตู้ง่าย
บ่จะได้ก็งามเพราะว่าเขาจ่ายเงิน เพราะว่าถ้าบ่จ่ายเงินต้องกินหลายแล้ว กินหลายลงฟรีเด้จ่ายอันนั้นของดีจ่ายตังค์ <laughs> กินได้แถมฟรีเด้อของดีๆจ่ายตังค์มา
ไปนั่งก่อนขึ้นไป
เครื่องบินก่อน
บินก่อน
ไปได้ป่ะวันนี้
ใจเย็น
มันยังไม่เปิดประตู
มื้อแรกนี่แหละสิบ่ให้ไปนำ
โดย
ๆที่เป็นนะครับที่เขาใส่ เสื้อกัปตันเนี่ยจ่ายตังค์ป่ะครับ
เสื้อกัปตันไม่มั่นใจว่าตอนนี้มีหรือเปล่านะคะข้างบน
อ๋อ
แต่หมวกมีอยู่ค่ะ
อ๋อหมวกนี่ฟรี โอเคเอาไปถามข้างบน
ถ้าเป็นเสื้อเนี่ยเป็นชุดเนี่ยต้องเช่าใช่ไหมคะตอนนี้ไม่ได้เช่าแล้วค่ะลูกค้า
น่าจะไม่มี
ใช่ค่ะแต่หมวกยังอยู่
เออ
ก็ใส่หมวกครับก็ได้
มันยังเสือเขาก็คือกัปตันดีดอก
เหลืองงามกดนอก
<laughs>
ມັນເປັນແອໂຮສເຕສ.
แอร์โฮสเตส.
ມີແຕ່ແອເປເລ ມີແອໂຮສເຕສ.
ດຽວອະທິບາຍໃຫ້ເພິ່ນຟັງ.
ເຂົ້າມາກ່ອນ ດຽວ
ເອົາ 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 ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ ລະວັງລົດເດີ.
ຕອນນີ້ນະ ເຮົາໄປແລກໃຫ້ ມັນມີພວກເຂົ້າປັ້ນກັບເປັນຂະໜົມຫວານ ຊິເອົາຫຍັງ? ບໍ່ ຢູ່ນຳເຮົາໃບອາຫານ ເປັນນ້ຳຢູ່ນຳແມ່ ແຕ່ວ່າຊິເອົາຫຍັງ?
ເອົາຂະໜົມຫວານໜຶ່ງ ເອົາເຂົ້າປັ້ນໜຶ່ງ.
ລະວັງລົດເດີ.
ມາ ມາ.
ລະວັງ ລະວັງຕຳລົດເພິ່ນໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ ດຽວເອື້ອຍກອງແກ້ວໄປເອົານຳກັນກໍໄດ້ຕົວນີ້. ເອົາພວກຜູ້ຊາຍຫັ້ນນະ ພວກຜູ້ຊາຍກໍຈະໄປເອົາ ຜູ້ຍິງໄປເອົາເອງ.
ເນີ້ຍ ດຽວຂຶ້ນໄປກ່ອນ ຈະລົງມາຖ່າຍຮູບ. ເອົາ ຂຶ້ນໄປກ່ອນ ຈະລົງມາຖ່າຍຮູບອີກທີໜຶ່ງ. ເຊີນ ເຊີນ. ດຽວຈັ່ງຖາມ.
ພາກັນມານອນ ມາຫຼິ້ນໂດຍສະເພາະມື້ໜຶ່ງມານອນ.
ເຮົາຕ້ອງໄປຖາມເຄົາເຕີພຸ້ນແລ້ວ.
ເຈົ້າໄປຫາ
ໄປສອບຖາມໃສ ຕ້ອງຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ເຄົາເຕີຕິບໍ່? ໄປຂຶ້ນນີ້ກ່ອນ. ເອົາ ເຊີນ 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 ຂຶ້ນກ່ອນເດີ ຈະຄ່ອຍລົງມາຖ່າຍຮູບ. ຂຶ້ນກ່ອນ ຂຶ້ນກ່ອນ. ຂຶ້ນກ່ອນ ລົງມາຈັ່ງຖ່າຍຮູບ ກໍພໍດີອາກາດກະເຢັນກວ່ານີ້ຈັກໜ່ອຍ. ອັນນີ້ມັນຍັງຮ້ອນຢູ່. ອ້າວ ເລັວໆ ເລັວໆ ລົງໄປຖາມຊິມີ. ໄປ ໄປ ເຊີນ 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 ດຽວບໍ່ທັນໝູ່ເດີ. ກຳລັງຂຶ້ນເຄື່ອງບິນຄັບ ກຳລັງຂຶ້ນເຄື່ອງບິນ. ດຽວເບິດແລ້ວເນາະ ໄປ ຂຶ້ນເລີຍ ໄປນຳເຂົາ. ກິນແລ້ວເຮົາຈັ່ງມາຖ່າຍຮູບແຕ່ລະຈຸດ ແຕ່ລະຈຸດ ບັດນີ້ມາທຳສຳພາດແຕ່ລະຄົນນຳ. ສຳພາດມັນຊິມີຈຸດຣີສອດຫຍັງກໍມີ ມີຫຼາຍບ່ອນ. ໄປ ພາຜູ້ໃຫຍ່ພູຂຶ້ນເຄື່ອງບິນເບິ່ງ.
ได้ขึ้นเครื่องบินด้วย
นี่คือเครื่องบินเดี๋ยวพาไปขับผมเด้อ เมื่อคืนนี้ซื้อได้ไปขับเครื่องบินนำเด้
ขึ้นยนต์อยู่ จังหวัด
สกลนคร
ประเทศไทย นี่กำลังสิขึ้น
โอ้ติดรถติด
กำลังสิขึ้นขับเครื่องบินเลย
แบบโรลส์รอย โรลส์รอย เดี๋ยวสิไปถามราคาที่พักอยู่มื้อหน้าสิมานอนพี่เอา
เครื่องบิน
ไปเอาขึ้นไปขึ้นไป นี่
เข้าเครื่องเนาะ
เครื่อง
ไปเข้าไป นั่งโอ้ย นั่งก่อน นี่อยู่ที่เครื่องบิน เดี๋ยว จังน้อยเพิ่นถ่ายแล้วกัน เรียงคิวเขาถ่ายให้เพิ่น อยากถ่ายภาพนี่ นั่งทะนั่งทะ
เย็นดีเนาะ ใส่แอร์เนาะ
จะได้สักลำเมื่อวานบ่แม่
เขาก็เฮ็ดว่าเฮ็ด
นั่งถาเป็นคิวเป็นคิวกัน
ใส่
ให้เขา
ว่าก็ไปเฮ็ดอะไรยังเละดีกันแม่ว่า
บ่ได้ของจริงมันเนาะ
ฮะ
ของจริงเลยนี่ ของจริงเนี่ยเขาเอามาเฮ็ดเป็นอันนั้นห้าน
มันอันนั้นมันตกบ่เลย
บ่แล้วมันเขาใส่เขาเศร้าใส่
เรื่องมันยุ่งเลยเนาะ
ไม่มันบ่ตกแม่ก็มันบ่ได้ขึ้น
แม่นแม่น เรื่องมันบ่ได้
บ่แม่นตกคันตกก็มุน
บ่คิดว่าหัวหางข้างได้นะแบบว่ามีเครื่องไว้เอามาเฮ็ดล่างเอาเฮ็ด
บ่ ก็ของมันนี่แหละก็ของยนต์นี่แหละ
บ่ได้ขึ้นเนาะ
มันบ่ได้ขึ้นแหม เอานั่งท้ายไหมนั่งท้า นั่งท่านั่งท่า นั่งโจโขตรงนั้น
โอ้ บ่ได้ขึ้นก็เลยว่าให้คนขี่อยู่
แม่นแล้วแม่นมันบ่ได้ขึ้นมันเบิดอายุการใช้งาน คันมันคนก็แม่นเบิดเกษียณอายุแล้ว เกษียณทำงานแล้ว
มันใหญ่ได้มันสูง
ได้200คนได้ตัวเนาะ
นี่บ่กลัวเด้อเฮ้ย
กลัวแล้ว
มันบ่แม่น300กว่า5 400พุ่นติบ่
ไปเชียงใหม่
นั่งแล้วยืน แล้วบ่ยืนก็นั่ง ก็บ่นั่งก็ยืน
นี่ถ่ายรูป
ยังสู้ยืนสู้นะ
โอเค นี่เฮา
สอง
นี่ อ้าว ให้เพิ่นถ่ายก่อน ให้เพิ่นถ่ายก่อนแล้วก็เข้าไปถ่ายบัดนี้
นั่งผมบ่
นั่ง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 หาบ่นั่ง
แต่มีระบบครับ
นั่งก็ได้
นั่งน้ำข่อยหลายคนครับ
นั่งที่ แล้วก็ทางที่นั่ง
เครื่องไม่มีเนาะ
หืม
เครื่องไม่มี
เสื้อบ่ เสื้อบ่ โอ้อันนั้นไอ้ใช้บ่ได้ มันน้อย <laughs> เออ เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งถาก่อน เป็นคิวเป็นคิวได้ไปยืนตันคิวเพิ่นบ่ได้ แม่นแล้ว
จะเป็นล้างใส่กันนะ ข้างหน้าเขาเลย
นี่ฮอตคาเฟ่ยนต์ท่านเนาะ คาเฟ่เครื่องบินท่านอยู่ที่สกลนครนะสวยงามเนาะ มีกิจกรรมเด่นหลายอย่างมีรถ มีรถไฟ รถไฟรถอย่างหลายอย่างท่านเนาะมันมี ตัวนี้มีคนขับรถไฟให้นั่ง นี่มีรถนะ มีรถหลายแบบ มีรถหลายแบบ มีบนให้นั่งให้เล่น เนี่ยมีบอลให้นั่งเล่นเนาะ
ไปเล่นบาสบอล บาสบอล จะไปกับบาสบอล
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
เออ แม่นอ๋อนั่นถ่ายรูปก่อนแล้วเฮาก็เอาไป พูดห้องน้ำ เออจะเข้าห้องน้ำไปเข้าพุ่นเด้อเดี๋ยวซื้อเนี่ยบอลมีถุงได้บอลรถฮะ ຊິເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳໄປເຂົ້າກ່ອນ ແລ້ວອອກມາເຮົາຖ່າຍຮູບ ແລ້ວເຮົາກໍເດີນທາງຕໍ່. ພຸ້ນ ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳຢູ່ພຸ້ນ ແລ້ວກະລໍຖ່າຍຮູບ ຈະເຮົາມາຖ່າຍຮູບລວມຢູ່ນີ້ສອງຈຸດ ແລ້ວກະດຽວສຳພາດ ເອົາສັນຕິມາກ່ອນ ສັນຕິມາກ່ອນເລີຍ. ຕອນນີ້ແມ່ນເຮົາຢູ່ທີ່ຄາເຟຍົນ ກຳລັງຊິຖ່າຍຮູບພາບລວມເທົ່າເນາະ ພາບລວມໃຫຍ່ເລີຍຢູ່ຕົງນີ້. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຈະອອກຈາກຄາເຟເຄື່ອງບິນນະທ່ານເນາະ ແລ້ວເຮົາຊິເດີນທາງຕົງຕົວນີ້ແມ່ນໄປ ອອກຈາກນີ້ແມ່ນເຮົາຈະເດີນທາງໄປ ແມ່ນ ຈັງຫວັດນະຄອນພະນົມ ຈັງຫວັດນະຄອນພະນົມເນາະ ເດີນທາງຕໍ່ ໄປ <laughs> ໄປ. ອອກໄປຂ້າງນອກແລ້ວເຂົ້າບໍ່ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້. ແມ່ນ ນີ້ ແມ່ນເຮົາຊະມຸມນີ້ ມຸມນີ້ມາຊິໂລດ ມຸມນີ້ມາຊິໂລດ.
ออกทีละคนนะครับ ระวังมันดีด ระวังไม้ดีด
ໂອເຄ ໄປ ໄປ. ນີ້ແຫຼະ ມຸມນີ້ແຫຼະ ມຸມນີ້ເລີຍເຮົາເຈົ້າ.